สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดบางนมโค จังหวัดอยุธยาครับ วันนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสาม มากราบขอพรเจ้าของคาถาเงินล้านตัวจริงครับ คือหลวงพ่อปานนะครับ หลวงพ่อปานโสนันโท เพราะว่าเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำอีกทีหนึ่ง แล้วก็เป็นต้นตำรับของ คาถาเงินล้านนะตัวจริงนะฮะอันนี้ ก่อร่างสร้างขึ้นมาจากหลวงพ่อปาน โบสถ์สวยงามมากนี่คือ มหาวิหารโสนันโทครับ น่าจะเป็นวัดสุดท้ายของวันนี้นะครับ เดินสายบุญนะครับหลังจากไปปิดทองฝังลูกนิมิตมา2วัด วัดอุดมพัฒนาราม ที่ลพบุรีนะครับ แล้วก็วัดหนองจักร วิหารแดงสระบุรีแล้วก็มาอยุธยาครับ ทัวร์3วัด3จังหวัด เดี๋ยวจะมีการลอดใต้โบสถ์ด้วยนะครับอันนี้ไลฟ์ให้ชมก่อนนะฮะ มาถึงถิ่นของเจ้าของคาถาเงินล้าน ตัวจริงนะครับหลวงพ่อปานนี่ครับ จะพาชมรอบวัดครับ เดี๋ยวผมจะไปลอดใต้โบสถ์ด้วยนะฮะ เขตพุทธาวาสครับนี่ครับ มีคนมาเล็กน้อยฮะ นี่พระพรหมนะฮะ งาน100 ปีหลวงพ่อปาน นี่พระพรหมครับ วิหารพระพรหม อันนี้เชิญนมัสการพระพุทธโสนันทะชมภาพสวรรค์และนรกภูมิในอุโบสถ นมัสการพระพรหม ดอกไม้ธูปเทียนอยู่ข้างในนะครับ วัตถุมงคลของพ่อปานก็ถ้าของแท้นี่มีราคาเลยนะฮะ ก็มีนักท่องเที่ยวมาปะปาย โอ้ยมีกลิ่นอะไรกลิ่นลูกจันทร์ว่าหอมฉุยเลยอะ กลิ่นหอมฉุยเลยครับ เดี๋ยวพาชมรอบโบสถ์ครับ พระฤาษีสององค์ วันนี้มากราบขอพรหลวงพ่อปานครับ ขอรางวัลใหญ่ครับ รางวัลใหญ่100 ล้าน ขอพรท่านฤาษีด้วย เดี๋ยวมากราบขอพรครับขออนุญาตไลฟ์สดขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และอาจารย์ฤาษี เดี๋ยวจะมากราบขอพรครับตอนนี้ขออนุญาตเดินไลฟ์สดก่อนครับ วันนี้ทัวร์3วัด3จังหวัดวัดแรก วัดอุดมพัฒนารามอำเภอโคกตูมจังหวัดลพบุรี วัดที่2วัดหนองจักรอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีแล้วก็นี้ วัดบางนมโคจังหวัดอยุธยาครับ อันนี้บอกว่าเหมือนสร้างมาปี2467มีนักท่องเที่ยวมา ไม่เท่าไหร่ ในคืนนี้ผมก็ไปเที่ยวงานวีรชนต่อนะครับคืนนี้ เป็นคืนรองสุดท้ายนะฮะ พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะ วัดโพเก้าต้นสิงห์บุรีอันนั้นอ๋อเป็นหมอดูเป็นหมอดูด้วย เดี๋ยวจะพาไปไล่ชม